สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาน้องมาแต่นะคะ ไปเที่ยวที่เกาะช้างกันค่ะ น้องอยากไปไหม
อยากไปบ้านเลยค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะช้างเขาไม่มีฟันเลยค่ะ
จะบอกว่าทริปนี้ค่ะทุกคนเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากประมาณ 5-6 ชั่วโมงจากกรุงเทพนะไม่เคยให้แบบว่าน้องมาแต่คือไม่เคยเดินทางไกลขนาดนี้เลยนะ อย่างมากก็ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ครั้งนี้คือเกือบ 6 ชั่วโมงด้วยกันตั้งแต่กรุงเทพมาถึงที่ท่าเรือนะคะอ่าวธรรมชาติที่เป็นท่าเรือเฟอร์รี่นะคะ ที่จะข้ามไปเกาะช้างเนาะตอนนี้เนี่ยนะคะเรากำลังต่อแถวนะคะกำลังต่อคิวที่จะแบบว่าขึ้นเขาเรียกอะไรอะขึ้นเรือกันอยู่นะคะตอนนี้นี่เลยอันนี้อยู่ที่ท่าเรือนะคะเฟอร์รี่ที่จะข้ามไปที่เกาะช้างเนาะเดี๋ยวยังไงจะนะคะเป็นครั้งแรกด้วยที่จะพาน้องมาแต่เที่ยวเกาะช้างนะแล้วก็
แต่ไม่มีฟันเลยค่ะทุกคนแต่ป้าเดินโผล่ที่เรือนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะปลากับช้างเขาไม่มีฟันเลยค่ะไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ
เดี๋ยวค่ะไปโชว์ด้วยค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ ว่าเราจะพักที่ไหนเราไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงกันบ้าง อย่าลืมไปดูกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะฉลามเขาไม่มีหรอกค่ะ
คนละเท่าไหร่ครับ
คนละ80 บาทลด120 บาทค่ะ เดี๋ยวขวานะคะ
ตอนนี้นะคะนี่เลย รถทุกคันนะคะ จะต้องมาจอดรอกันตรงนี้เลย นะคะอุ้ยทุกคนทะเลแบบสวยมาก จะบอกว่าไม่ได้มาเที่ยวทะเลแบบตามเกาะอย่างเงี้ยนานมาก นะคะ โอ้ยตื่นเต้นเลยเดี๋ยวยังไงเราจะพาชม อันนี้คือทุกคนจะต้องมาจอดรอขึ้นเรือนะคะ ก็รอบเราเนี่ยจะ ประมาณเดี๋ยวก่อนนะมีขอดูก่อน นะคะ เราจะขึ้นตอนประมาณ บ่ายโมง45ทุกคน ตอนนี้เที่ยง 59นะคะ เราต้องรออีกประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยดีที่มาก่อน เพราะว่าเราจะได้มาต่อคิวไว้ไม่งั้นอะคือก็จะได้เป็นรอบแบบถัดไปทีนึงมันก็จะเย็นขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้คือแบบรถเยอะมากนะคะ ที่ต่อคิวรอกัน มีทั้งแบบรถใหญ่รถเล็กมีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงไปรอกันตอนขึ้นเรือนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่บนเรือแล้วนะทุกคนนี่เลยนะคะเขากำลังเอารถขึ้นโอ้ด้านบนเรือ นุ้ย นี่นะคะบรรยากาศโอ้มีแบบว่าร้านขายน้ำด้วยนะ นี่เลยมาแต่มานี่ค่ะ มีร้านขายน้ำด้วย โอ้ นี่เลยเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้กันดีกว่ามีที่นั่งให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ อุ้ยลมเย็นมาก ว้าว นี่ค่ะ ตอนนี้ถึงที่นะคะเกาะช้างแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รถกำลังจะออกแล้วทุกคน อันนี้ก็คือจากเรือนะคะ เข้าสู่เกาะช้าง อย่างเต็มตัวแล้วคือเกาะช้างสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาทัวร์กัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักเลยนะคะ ที่พักของเราวันนี้เดี๋ยวจะเป็นที่ไหนยังไงติดตามชมกันเลยนะคะ อันนี้นะคะที่เช็คอินเสร็จแล้วก็นี่เลย สวนน้ำติดตรงนี้เลยจ้าติดกับที่เช็คอินเลยนะคะ คือสวยมากนะ เป็นแบบสวนน้ำคือก็ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีค่ะ สามารถแบบมาเล่นกันได้เลยครอบครัว นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องกันแล้ว นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักของเราแล้วนะคะ ที่พักของเราชื่ออะไรคะน้องมาแต่
ชื่อ ไปเกาะช้างค่ะ
ไม่ใช่ที่นี่นะคะ วันนี้ทริปของเรามาพักกันที่เดอะสแปลชเกาะช้างค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้แต้มจะพาทุกคนทัวร์เลยตอนนี้เนี่ยเอาของเก็บไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยค่ะมาแต้มมาลูกมา ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือถ้าเราเดินไปเนี่ยจะลงไปแบบที่ทะเลเลยนะทุกคนคือยังไม่ได้เห็นเหมือนกันว่าเป็นทะเลยังไงสวยหรือเปล่าเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่านี่เลยที่ห้องของเราเนี่ยเราอยู่ชั้นล่างนะคะ เป็นห้อง deluxe room เนาะก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะทุกคนคือสามารถแบบนอนได้แบบผู้ใหญ่2เด็ก1ได้เลยคือเตียงใหญ่มากเดี๋ยวเข้ามาดูด้านในกันเลย นี่ค่ะทุกคนถึงห้องเราแล้วนะคะแล้วคือแอร์เย็นมากอันนี้เนี่ยเตียงใหญ่มากทุกคนน่าจะมากกว่า6ฟุตได้นะคะ ก็คือนอนแบบพ่อแม่ลูกได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ <laughs> นะคะ จริงๆแล้วว่าวันนี้น้องมาแตนนอนตรงนี้ไหม
ไม่
นะคะ อันนี้ก็คือแบบเป็นเหมือนแบบเป็นโซฟานั่งเล่นนั่งทานอะไรได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าห้องก็ใหญ่พอสมควรนะคะสำหรับห้อง deluxe room นะคะ อันนี้ขึ้นมามันจะเป็นบันไดมีความแบบเหมือนแบบกลิ่นอายญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงนะ แล้วก็นี่เลยค่ะเปิดออกมานะคะ ด้านในตรงนี้เนี่ย อันนี้อยู่หน้าห้องน้ำนะก็จะมีแบบนะคะผ้าคลุมต่างๆ ใครเอาตุ๊กตามาไว้ตรงนี้ มีผ้าคลุมมีร่มรองเท้าให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบตู้เย็นแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ ที่ทางโรงแรมบริการให้นะคะ ก็คือถือว่าครบมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันตรงนี้เลย ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนั่นเอง นี่เลยทุกคนห้องน้ำแบบดีมากนะคะ ก็คือแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ นี่ก็คือนี่เข้ามาดูตรงห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะมีผ้าม่านอันนี้ให้ คือแบบดูดีมากนะคะสำหรับห้อง deluxe room ก็โอเคเลยนะ อันนี้ก็เป็นห้องมุมกว้างของเราด้านนอกนะคะ มันจะเป็นอยู่ชั้นล่างแล้วก็มีระเบียงด้วยนะทุกคนยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายเพิ่มเติมให้ดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพักผ่อนเรียบร้อยแล้วเราก็ เลยจะมานะคะ มาเดินที่ทะเลนะหาดของเราที่โรงแรมที่เราพักนั่นเองนะคะ คือที่เดอะสเปซเกาะช้างอะค่ะ ก็จะติดทะเลเลยนะคะ ตอนเย็นก็คือจะมีแบบร้านอาหารอยู่ริมทะเลเลย คือบรรยากาศดีมากๆเลย
มามี ช่วยแม่น้ำน้องมาเดียวค่ะ
มาแล้วค่ะ
เอามาแล้วเหรอ เอามาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอามาแล้วเอามาแล้ว
นี่เลยนะคะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูกันนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ทะเลแล้วนะคะ ตอนนี้นู่นนี่เลย น้องมาแต่กำลังเล่นน้ำกับเพื่อนอยู่นะคะ ก็คือแบบบรรยากาศดีมากนะคะ นี่เลย อันนี้คือที่ทานอาหารตอนเย็นนะคะ แล้วก็คือติดแม่น้ำเลยทุกคน เอ้ยไม่ใช่แม่น้ำทะเล แบบดีมาก แบบบรรยากาศดีมากเลย นี่ค่ะ หลังจากที่เล่นน้ำทะเลกันแล้วนะ เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นแต่เช้ามาเล่นสวนน้ำกันเลยทุกคนคือน่าเล่นมาก
คนไม่ต้องกลัวนะทุกคนวันนี้เราหิวข้าวกันมากเลยค่ะทนไม่ไหวเลยเดี๋ยวไป
ตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปกินข้าวกันที่นอกโรงแรมก่อนนะคะ ส่วนพรุ่งนี้เราจะมากินข้าวที่ในโรงแรมกัน สวัสดีเช้าวันที่2ค่ะ
สวัสดีค่ะวันที่2ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ตื่นเช้ากันแล้วนะคะกำลังจะเดินไปกินอาหารกัน
วันนี้
กินอาหารเช้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำ เอาจริงๆนะ
เล่นน้ำก่อน
ตอนนี้7 โมงแดดแรงมาก แดดร้อนมาก ค่ะนี่เด็กก็เตรียมของมา เดี๋ยวจะกินเสร็จปุ๊บก็เล่นน้ำเลยนะคะ นี่เลย จุดด้านบนนะคะ ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้คือที่ทานอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินข้าวเช้าตรงนั้น นี่พอลงมาปุ๊บแดด นะคะ ก็จะถึงตรงนี้เลยสระว่ายน้ำของเรานั่นเอง จะเปิดประมาณ8 โมงนะคะ แต่ว่าที่เป็นแบบ น้ำตกเนี่ยจะประมาณ9 โมงเดี๋ยวยังไง เรามารอดูเล่นน้ำกันนะคะ นี่ค่ะกินข้าวเสร็จแล้ว ลงมาเล่นน้ำแล้ว ตรงสระตรงนี้ค่ะ เขาจะเปิด8 โมงนะคะ แต่ว่าอันนี้ด้านบนเนี่ย นะคะ ที่เป็นพวกสไลเดอร์ต่างๆ เขาจะเปิด9 โมงนะคะ เราก็ <laughs> ต้องเล่นตรงนี้รอกันไปก่อนนะ แต่จะบอกว่าแดดแรงมากทุกคน แต่ว่าสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราดูตอนสไลเดอร์เปิด มาตาคะ นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราอาบน้ำแต่งตัวกันมาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้นะคะ อยู่นี่เลย อันนี้คือนะคะ จุดชมวิวไก่แบ้นะคะ ซึ่งที่พักของเราเนี่ยอยู่กันที่หาดไก่แบ้นั่นเอง ตอนนี้เราก็เลยอยู่ที่จุดชมวิวนะคะ คือสวยมากทุกคน เป็นจุดชมวิวที่แบบวิวดีมากนะคะ ทุกคนดู แล้วคือแบบว่าอากาศก็ร้อนเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าวิวสวยมากเลย นะคะนี่ ว้าว ส่วนเด็กร้อนนะคะ ก็ไปรอที่ร่มแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศนะคะ ที่จุดชมวิวหาดไก่แบ้ให้ ก็จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็เน้นแบบถ่ายวิว นะคะ
แต่ค่ะไม่เห็นขามันขึ้นมาเลยอะ
ไม่ขึ้นค่ะ
ฮะ
อะไรนะคะ
ไม่เห็นขามันขึ้นมาเลยอะค่ะ
โอ้ยชาร์กมันอยู่ไกลมาก
ช้างมันอยู่ไหนมันไม่เห็นอยากให้มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เรามองไม่เห็นหรอกลูก ทะเลมันใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแนวคาเฟ่นะคะ นี่เลย คือแบบจุดชมวิวคือดีมาก วิวแบบ สวย แต่ร้อนมาก ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราไป หาดไก่แบ้มา แล้วเราก็กลับมาพักที่ห้อง ตอนนี้ได้กันไปคนละตื่นสองตื่นแล้วเมื่อกี้น้องนอนมาใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นอนมาแล้วกันคนละตื่นเรียบร้อยเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เราจะมากินข้าวกันที่ ในโรงแรมเนี่ยแหละนะคะ เป็นร้านอาหารของทางโรงแรมเลยก็คือติดกับ ตัวทะเลเลยอะค่ะ ก็อยู่ริมทะเลแล้วก็ตอน2 ทุ่มคืนนี้จะมีโชว์ควงกระบองไฟด้วยบอกเลยว่าสวยมากๆยังไงเดี๋ยวรอชมกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อน ว่าเรามีคูปองอันนี้ด้วย นะคะ เห็นไหมเอ่ย ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่รู้เห็นหรือเปล่า คือเป็นคูปองสำหรับแบบเป็น welcome drink ที่เราสามารถนำคูปองตัวนี้มาแลกเครื่องดื่มนะคะ ใน ช่วงแต่ตรงที่เป็นริมทะเลได้ มันเป็นแบบบาร์อะไรสักอย่างนะคะ ก็คือมาแลกเครื่องดื่มได้ ก็พักกี่คนก็จะได้ตามนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เด็กเดินเล่นอยู่ อะไรนะคะ มาสิ ติดทะเลเลยทุกคน อันนี้คือโต๊ะที่เราจะนั่งทานตอนเย็นวันนี้นะคะ <laughs> นี่แบบริมทะเลสวยมาก เอาอะไรลูก เห็นไหมก็มีบอกแล้วอย่าเพิ่งลง อีมาพอดีเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือน welcome drink ที่เมื่อกี้พูดไปที่ว่าต้องใช้คูปองมาแลก ดูเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำลิ้นจี่ใช่ไหม นี่ก็คือจะได้ขอบคุณนะคะ จะได้แบบว่า แดดแรงมาก จะได้แบบว่าห้องพักคนต่อหนึ่งคนนะคะหนึ่งคนต่อหนึ่งแก้วนี่เลย นี่ค่ะ อาหารวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบต้มยำกุ้งนะ เป็นแบบน้ำข้นเลย กุ้งนะคะ นี่ค่ะ มีต้มยำกุ้งนะคะ มีผัดผักนะ มียำวุ้นเส้น มีกุ้งซอส แล้วก็ผลไม้นะกินมาก นี่เลย อันนี้นะคะ ส่วนน้ำ เป็นอะไรที่แบบว่า น่ากินมาก แล้วก็มีอีกน้ำหนึ่งนะ จะเป็นน้ำอันนี้เลย ขอหยิบก่อน นี่นะคะ เป็นแบบนมนมโยเกิร์ตโยเกิร์ตหน่อย น่ากินมากๆเลยทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนนะ นี่ก็จะเป็นอาหารของเราในวันนี้ โอ้ ไหนอะอะไรอะ ไหน อุ้ยอันนี้น่ารักอะ <laughs> ชูเปล่าหนูมาแต่ดูนะดูนะ ยิงเลย โอ้โอ้โอ้
ไม่ถึงเลยอ่ะ
สวัสดีเช้าวันที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะเช็คเอาท์กลับบ้านกันแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือเริ่มแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน แต่ว่าน้องมาแต่กับป๊าป๊านะกำลังอาบน้ำกันอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวเลยมาถ่ายนะ บรรยากาศในส่วนของริมทะเลตอนเช้าคือดีมากนะคะ นี่เลย คือบรรยากาศดีมากนะ มันจะเป็นแนวเหมือนแบบว่า คือแบบพอน้ำลดแล้วมีพื้นที่ริมทะเลให้เดินเยอะมากๆเลย นะ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องไปให้ดูกันแล้ว ค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อเช้าเราแบบว่าไปเดินทะเลแล้วก็กินข้าวมาแล้วเรียบร้อยนะคะ จะบอกก่อนว่าสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเนาะคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่กำลังมองหาว่า อยากจะพาลูกมาเที่ยวเกาะช้างนะคะ จริงๆแต้มก็แนะนำที่ The Splash เกาะช้างเลยค่ะ เพราะอีกหนึ่งแต้มรู้สึกว่าเดินทางง่ายนะ คือลงจากท่าเรือมาแล้วเนี่ยก็คือแป๊บเดียวค่ะประมาณแบบไม่ถึง 10 ประมาณจริงๆ 10 กว่านาทีด้วยซ้ำแล้วก็บริเวณในส่วนของตัวหน้าทางเข้าโรงแรมก็คือมีแบบของกินอาหารอะไรต่างๆ มากมายคือเดินทางสะดวกนะคะ ของกินเยอะแล้วก็เป็นที่พักที่ติดทะเลวิวสวยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมีแบบสวนน้ำย่อมๆด้วยถือว่าเป็นอะไรที่แบบสนุกแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับสายครอบครัวมากๆเลยก็คือสามารถมาพักผ่อนได้ แล้วก็แบบพาลูกๆมาเล่นสนุกได้เลยนะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ The Splash เกาะช้างเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แต้มชอบมากๆเลยคือมาเกาะช้างนะคะ ห้ามพลาดนะ พาน้องช้างไปอาบน้ำไปเล่นน้ำกันที่ทะเลได้เลยนะคะ จะบอกว่าสนุกแล้วก็ฟินมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปด้วยคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ